สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะ วันนี้จะมารีวิวลำโพง JBL ตัวท็อป เราซื้อสินค้า ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ โทรศัพท์ ทีวี เครื่องเสียง ลำโพง ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ 1. ซื้อยี่ห้อแบรนด์เนมมาตรฐานโลก อันที่ 2 ซื้อรุ่นท็อปไปเลยครับ รุ่นท็อป มีทุกอย่าง ที่รุ่นกลางกับรุ่นล่างไม่มี วันนี้จะให้ดูลำโพง JBL 660 GTI ตัวท็อป ดูโครงสร้างครับ เป็นโครงหล่อ ดู surround ลำโพงนี่แทบจะเหมือน sub bass เลยฮะ mid bass นี่ตุบตุบตุบ โอ้โห up front ดีมาก voice coil ใหญ่มากครับ เสียงสายกีตาร์เบส เสียงนักร้องใหญ่ๆ นักร้องผู้ชาย นักร้องนิโกนี่ โอ้โห ออกมาชัด เพราะว่าไว้ใหญ่ นี่ฮะดูโครงสร้าง สมกับเป็นลำโพงระดับโลก ตัวท็อปจริงๆ นะครับ ต่อไปก็นี่ครับลำโพง tweeter นะครับใช้ คู่กับวูฟเฟอร์ตัวนี้ รายละเอียดเสียงนี่ครับ โอ้ detail เสียงสายกีตาร์ ได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจนักร้อง เสียงออกไรฟันนะครับจะเป็นเครื่องดนตรีนี่ hi-hat แฉ ride นี่ได้ยิน เสียงประกายผิว มีทั้งแหลมต้นแล้วก็แหลมปลาย ฟังเพลงระดับ super high-end ฟังเพลงแสดงสด เพลงแจ๊ส โอ้โห ครบทุกอรรถรส นี่ครับ วูฟเฟอร์ เบื้องหลังคือตัวนี้นะครับวูฟเฟอร์ตัวนี้ ใส่ไว้ในประตู อันนี้เป็น grille เป็นฝาครับ โอ้โหสุดหรูหราไฮโซ ออกแบบมาให้มุมกระจายเสียง ไม่มีอะไรบดบัง อันนี้เป็นรีโวนะครับ รีโวแล้ว Fortuner ก็คือติดทรงแบบนี้เลยครับเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ เสียง ดนตรี ที่เน้น dynamic เน้น detail ระดับเซียนกันเลยครับ ใส่ DSP ของ Alpine ครับตัวนี้
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้า ที่ไกลแสนไกล จากคนรุ่งที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน ฉันเหนื่อย ฉันเปลือย ฉันหวัง ฝากชีวิต ให้เธอเก็บไว้ ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง อย่าชิงชังฉันเลยยอดรัก นานมาแล้วเราจากกัน โอ้คืนวันนั้นแสนหน่วงนัก ดังทุ่งแล้งที่ไร้เพิงพัก ดังผู้สูงที่สูงสุดซอย โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ดังชีวา ที่เคยล่องลอย มาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอย เจ้านกน้อยผู้คืนสู่รัง
เสียงดนตรี แสดงสด ที่ชัดเจน ได้ยิน dynamic ของดนตรี และของนักร้องที่ มีลีลา มีสูงมีต่ำ เสียงก็เคลียร์มาก สมจริงและเหมือนจริง ได้ทั้ง Tonal Accuracy Spectral Balance Detail ครบเลยครับ ทางเงินไม่ใช่ปัญหา ผมขอแนะนำ JBL รุ่นนี้เลยครับ ตัวท็อป GTI 660 หวังว่าจะได้พบกันที่chainatsound นะครับ สวัสดีครับ